สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบบ่ายประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับภาพรวมสภาพอากาศวันนี้ ต้องบอกว่าประเทศไทยแบ่งเป็นสองส่วนที่แตกต่างกันชัดเจนเลยนะคะ โดยเฉพาะภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เพราะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นมาก ทำให้ภาคใต้จะมีฝนตกต่อเนื่อง และตกหนักได้ในหลายพื้นที่ค่ะ โดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พี่น้องทางใต้เตรียมพร้อมรับมือกับปริมาณน้ำฝน และดูแลทรัพย์สินกันด้วยนะคะ นอกจากนี้ผลจากมรสุมที่แรงขึ้นทำให้สภาพคลื่นลมในทะเลมีกำลังแรงมากค่ะ โดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงถึง สองถึงสาม เมตร และสูงมากกว่า สาม เมตร ในบริเวณที่ฝนฟ้าคะนอง ส่วนอ่าวไทยตอนบนก็มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ชาวเรือที่เดินเรือในอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในจุดที่ฝนตกฟ้าคะนองตลอดช่วงนี้เลยนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือเรือเล็กในพื้นที่อ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ เพื่อความปลอดภัยค่ะ มาดูที่ประเทศไทยตอนบนกันบ้างค่ะ เตรียมรับมือกับความหนาวเย็นระลอกใหม่ที่กำลังจะเข้ามาแทนที่อากาศอุ่น เพราะบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะสัมผัสความเย็นได้เร็วที่สุด โดยอุณหภูมิจะลดลงอย่างรวดเร็ว สองถึงสี่ องศาเซลเซียส พร้อมกับลมแรง ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลงตามมา หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงแรกนี้อาจยังมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เล็กน้อย ก่อนที่อากาศจะเย็นลงอย่างเต็มที่ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ในภาพรวมของวันนี้ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยเฉพาะยอดดอยและยอดภูอากาศจะหนาวถึงหนาวจัด ส่วนโอกาสเกิดฝนยังอยู่ในเกณฑ์น้อยไปถึงปานกลาง โดยมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนเรื่องฝุ่นละอองหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ในระยะนี้ยังอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลางค่ะ เพราะว่ายังมีฝนช่วยชะล้างอากาศอยู่บ้างค่ะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะ วันนี้เรามีเอกสารฉบับหนึ่งอยู่ตรงหน้าค่ะ เป็นพยากรณ์อากาศประจำวันสำหรับวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือเอาจริงๆมันก็มาจากกรมอุตุนิยมวิทยา แต่ที่มันน่าสนใจมากก็คือภาพที่มันเล่าให้เราฟังค่ะ คือในขณะที่ประเทศไทยตอนบนเนี่ยนะ คนกำลังแบบหาเสื้อหนาวมาใส่กันแล้วแต่อีกฟากหนึ่งของประเทศเลย แถบภาคใต้กลับกำลังเตรียมรับมือกับฝนตกหนักมาก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในวันเดียวกันเลยค่ะ
ใช่ครับ มันเหมือนเรากำลังดู ภาพถ่ายของเหตุการณ์ปะทะกันครั้งใหญ่ของระบบอากาศ สอง ระบบอยู่เลย คือเอกสารฉบับนี้เนี่ยไม่ได้แค่บอกว่าพรุ่งนี้อากาศจะเป็นยังไงนะ แต่มันกำลังบอกเราว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น
นั่นแหละค่ะคือภารกิจเราวันนี้เลย คือแทนที่จะแค่อ่านตัวเลขกันไปเฉยๆ เราจะมาลองสืบกันดูดีกว่าว่า เบื้องหลังคำพยากรณ์พวกนี้มันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ ทำไมประเทศเราถึงมีสภาพอากาศที่ต่างกันสุดขั้วได้ขนาดนี้คะ
ครับ
มันเหมือนกับว่าประเทศไทยกำลังเป็นสนามรบของยักษ์สองตัวเลยนะคะ ยักษ์น้ำแข็งจากทางเหนือ กับยักษ์ไอน้ำจากทางใต้อะไรแบบนี้เลย
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยครับ เพราะมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ตัวละครหลักตัวแรกที่เราต้องรู้จักเลยนะ ก็คือบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีน ที่ในเอกสารพูดถึง
อือฮึ
พูดง่ายๆ มันก็คือยักษ์น้ำแข็งที่คุณว่านั่นแหละครับ เป็นกลุ่มก้อนอากาศที่ทั้งเย็นแล้วก็หนาแน่น เหมือนแม่น้ำขนาดมหึมาที่มองไม่เห็นกำลังไหลบ่าลงมาจากทางจีนเลย
แค่ฟังก็รู้สึกหนาวแล้วค่ะ แล้วยักษ์อีกตัวล่ะคะที่มาจากทางใต้
ยักษ์ตัวนั้นก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับ
อ๋อ
พัดเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาอยู่แล้ว แต่พอมีกำลังแรงขึ้น มันก็เหมือนเราเปิดก๊อกน้ำให้ใหญ่ขึ้นนะครับ มันโกยเอาไอน้ำมหาศาลจากอ่าวไทย พุ่งเข้าใส่ภาคใต้ นี่แหละครับสาเหตุที่ทำให้เกิดฝนตกหนัก ดังนั้นภาพรวมของประเทศพรุ่งนี้ก็คือการเผชิญหน้ากันระหว่างสองพลังนี้แหละครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ ดิฉันนึกว่าลมหนาวมาทีมันจะมาพร้อมกันทั้งประเทศซะอีก ทำไมข้อมูลถึงบอกว่าอีสานจะโดนหนักกว่าที่อื่นเป็นพิเศษล่ะคะ มันมีลำดับขั้นในการแผ่ลงมาด้วยเหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะมันมีลำดับขั้นจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามวลอากาศเย็นก้อนนี้เหมือนแม่น้ำที่ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ มันเริ่มไหลจากจีนลงมา แล้วภาคอีสานของเราก็เป็นเหมือนด่านแรกที่อยู่ใกล้ที่สุด
อ๋อ
ที่จะโดนขอบของแม่น้ำเย็นสายนี้ซัดเข้าเต็มๆก่อนใครเพื่อนเลย ในรายงานถึงได้ระบุชัดเจนว่าภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงเยอะที่สุด คือ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แถมยังมีลมแรงมาด้วย ซึ่งเป็นเหมือนคลื่นระลอกแรกที่ซัดเข้ามาเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วพอซัดเข้าอีสานแล้ว แม่น้ำสายนี้ก็ไหลต่อไปที่อื่น
ถูกต้องครับ มันจะแผ่ขยายกำลังต่อไปยังภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพ แล้วก็ภาคตะวันออกตามลำดับ ซึ่งจะทำให้อุณหภูมิลดลงตามมาที่ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
อืม
การไล่ระดับแบบนี้ทำให้เราเห็นทิศทางการเคลื่อนที่ของมันชัดเจนมาก แต่มีอีกจุดที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
คือในรายงานบอกว่า จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะแรก
ใช่ค่ะ ดิฉันก็สงสัยเหมือนกัน อากาศจะเย็นลง แต่ทำไมถึงมีฝนตกลงมาก่อนได้ล่ะคะ
นี่เป็นเหมือนฉากการปะทะกันระลอกแรกเลยครับ ก่อนที่ยักษ์น้ำแข็งจะเข้ายึดพื้นที่ได้ทั้งหมดเนี่ย มันต้องสู้กับเจ้าถิ่นเดิมก่อน
เจ้าถิ่นเดิม
ก็คืออากาศอุ่นชื้นที่ปกคลุมบ้านเราอยู่ไงครับ พอมวลอากาศเย็นที่หนักแล้วก็หนาแน่นกว่าเคลื่อนตัวเข้ามา มันจะทำหน้าที่เหมือนลิ่มที่พุ่งเข้าไปใต้มวลอากาศอุ่น
อ๋อ
แล้วงัดให้อากาศอุ่นชื้นนั้นลอยตัวขึ้นไปอย่างรวดเร็ว พออากาศชื้นถูกดันขึ้นไปสูงๆ มันก็ควบแน่นกลายเป็นเมฆฝน ฟ้าคะนองตกลงมาเปรี้ยงปร้าง เป็นเหมือนการต่อสู้กันยกแรก ก่อนที่อากาศเย็นและแห้งจะเข้ามาแทนที่ได้สมบูรณ์
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เคยสงสัยมาตลอดเลยว่าทำไมก่อนจะหนาวมักจะมีฝนแปลกๆตกลงมาก่อน เหมือนอากาศมันกำลังสู้กันอยู่จริง ๆ ด้วย
ใช่เลยครับ
แล้วพอมันยึดพื้นที่ได้แล้ว บนยอดดอยยอดภูนี่คงจะหนาวน่าดูเลยสิคะ
หนาวแน่นอนครับ ในเอกสารใช้คำว่า บนยอดดอยในภาคเหนือ จะหนาวถึงหนาวจัดเลยนะ
หนาวจัดเลยเหรอคะ
ครับ อุณหภูมิต่ำสุดอาจลงไปถึง เจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนบนยอดภูในภาคอีสานก็เย็นถึงหนาวที่ สิบสองถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ซึ่งตัวเลขพวกนี้ยืนยันเลยว่า อิทธิพลของอากาศเย็นจะรุนแรงเป็นพิเศษในพื้นที่สูง
พอฟังแบบนี้แล้วก็นึกสงสัยเลยค่ะว่า ในขณะที่ภาคเหนือกับอีสานกำลังเตรียมรับมือกับแม่น้ำแห่งความเย็นสายนี้ แล้วคนที่อยู่ทางใต้สุดของประเทศ เขากำลังเจอกับอะไรอยู่ มันคงเป็นคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมคะ
คนละเรื่องอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ในขณะที่ตอนบนกำลังแห้งและเย็นลง ตอนล่างของประเทศกำลังชุ่มฉ่ำ
โอ้โห
และเปียกปอนจากอิทธิพลของยักษ์ไอน้ำหรือมรสุมกำลังแรง พื้นที่ที่โดนผลกระทบหนักที่สุดคือภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือฝั่งอ่าวไทย
เพราะอะไรคะ
เพราะเป็นด้านที่ปะทะกับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือโดยตรงครับ รายงานถึงกับระบุว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง
หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นี่คือเยอะมากนะคะ แทบจะครึ่งภาคเลย แล้วเขาเจาะจงจังหวัดที่ต้องระวังพิเศษไหมคะ
เจาะจงชัดเจนมากครับ ไล่มาเป็นแถบเลยตั้งแต่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ไปจนถึง สาม จังหวัดชายแดนใต้อย่างปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาส
อืม
เรียกว่าเป็นแนวรับคลื่นความชื้นขนาดมหึมาเลย ส่วนฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน ก็มีโอกาสเจอฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เหมือนกัน แต่จะเน้นไปที่จังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูลเป็นหลักครับ
แสดงว่าถึงแม้จะโดนอิทธิพลมรสุมเหมือนกัน แต่แนวรบด้านที่หนักที่สุดก็คือฝั่งอ่าวไทยสินะคะ
ถูกต้องครับ
แต่มีอีกส่วนในรายงานที่ดิฉันอ่านแล้วรู้สึกว่ามันดูจริงจังเป็นพิเศษเลยคือเรื่องสถานการณ์ในทะเล
ใช่ครับ และนั่นเป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลย เพราะมันเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินโดยตรง สิ่งที่น่าสนใจมากในรายงานส่วนนี้คือ เขาไม่ได้บอกแค่ว่าคลื่นสูง แต่เขาบอกละเอียดถึงขั้นเปรียบเทียบความรุนแรงในแต่ละพื้นที่ให้เราเห็นภาพตามได้เลย
มันต่างกันขนาดไหนคะ ระหว่างอ่าวไทยกับอันดามัน
ต่างกันชัดเจนครับ ในพื้นที่ที่รับลมมรสุมเต็มๆอย่างอ่าวไทยตอนล่าง คลื่นจะสูง สองถึงสาม เมตร แต่ที่น่ากลัวกว่าคือประโยคที่ตามมาว่า และสูงมากกว่า สาม เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
สาม เมตร
ครับ คลื่นสูงเกิน สาม เมตรนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ ผมเคยคุยกับชาวประมง เขาบอกว่ามันเหมือนเราอยู่บนตึก หนึ่งถึงสอง ชั้นที่กำลังโคลงเคลงไปมาตลอดเวลา
โห
มันน่ากลัวและอันตรายมากครับ
แค่ฟังก็ใจหายแล้วค่ะ สูงกว่า สาม เมตรนี่มันสูงกว่ารถยนต์คันหนึ่งอีกนะคะ
ใช่ครับ พอขยับขึ้นมาที่อ่าวไทยตอนบน ความรุนแรงจะลดลงมาหน่อย คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร แล้วก็จะสูงกว่า สอง เมตร ตอนมีฝนฟ้าคะนอง ส่วนทะเลอันดามันซึ่งอยู่ฝั่งที่อับลมกว่า คลื่นจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร
อืม
แต่ก็ยังสูงเกิน สอง เมตรได้ในบริเวณที่ห่างฝั่งหรือมีพายุฝน การให้ข้อมูลละเอียดขนาดนี้มีค่ามากสำหรับคนที่ต้องใช้ชีวิตในทะเลครับ
แล้วคำเตือนที่ตามมาก็ดูจะหนักแน่นมากด้วยนะคะ
หนักแน่นและสำคัญที่สุดครับ คือคำเตือนที่เฉพาะเจาะจงมากว่า ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และที่ขีดเส้นใต้ตัวหนาๆเลยนะคือ เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่ง ในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ธันวาคมนี้ไว้ด้วย
เดี๋ยวสิคะ วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ธันวาคม นั่นมันไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้นะคะ แต่มันคือคำเตือนล่วงหน้าถึง สาม วันเต็มๆ
ถูกต้องครับ และนี่คือจุดที่บอกอะไรเราได้เยอะมาก มันบอกเราว่ากรมอุตุนิยมวิทยาประเมินแล้วว่า ยักษ์ไอน้ำหรือมรสุมกำลังแรงตัวนี้ มันไม่ได้แค่พัดผ่านมาแล้วก็ไป
อ๋อ
แต่มันจะปักหลักอยู่บริเวณอ่าวไทยตอนล่างต่อเนื่องไปอีกหลายวัน
อืม นี่ไม่ใช่แค่การเตือนว่าพรุ่งนี้อากาศไม่ดีนะครับ แต่มันคือการประกาศว่าพื้นที่นี้จะเป็นเขตอันตรายต่อเนื่องไปอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งเป็นข้อมูลที่อาจจะช่วยรักษาชีวิตคนได้เลย
โอ้พอเข้าใจแบบนี้แล้วรู้สึกว่าคำเตือนสั้นๆ ไม่กี่ประโยคนี้มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลย ทีนี้สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้ออกเรือ หรือไม่ได้อยู่บนยอดดอยล่ะคะ การปะทะกันของอากาศสองขั้วนี้มันส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตประจำวันของเราบ้าง
ในรายงานก็เชื่อมโยงมาถึงเรื่องนี้ด้วยครับ เขาสรุปผลกระทบและคำแนะนำไว้ สาม ด้านหลักๆ ด้านแรกที่ใกล้ตัวที่สุดคือเรื่องสุขภาพครับ มีการย้ำเตือนให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ
ค่ะ
เพราะการที่อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้ โดยเฉพาะการลดลง สองถึงสี่ องศาในบางพื้นที่ มันเป็นเหมือนการช็อกระบบร่างกายเบาๆเลยนะครับ ร่างกายต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อปรับตัว โดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบางอย่างเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุอาจจะป่วยได้ง่ายมาก
จริงค่ะ จากร้อนๆอยู่แล้วเจออากาศเย็นลงทันทีนี่ ร่างกายปรับตัวไม่ทันจริง ๆ แล้วด้านอื่นๆล่ะคะ ด้านที่สองคือการเกษตรครับ ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศเรา มีคำเตือนให้เกษตรกรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิต ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเป็นเกษตรกรอยู่ภาคอีสาน ก็อาจจะต้องเจอกับอากาศที่เย็นลงอย่างรวดเร็ว จนพืชผลบางชนิดเสียหายได้
อือหือ
แต่ถ้าเป็นเกษตรกรอยู่ภาคใต้ ก็อาจจะต้องเจอกับฝนที่ตกหนักจนน้ำท่วมสวนหรือไร่นาได้ เรียกได้ว่าเจอปัญหาไปคนละแบบ แต่ก็เสียหายได้เหมือนกัน
เรียกว่าเป็นผลกระทบสองขั้วที่เกิดจากปรากฏการณ์เดียวกัน แล้วด้านสุดท้ายล่ะคะ เหมือนที่ฉันจะเห็นเรื่องฝุ่นแวบ
ใช่ครับ และนี่อาจจะเป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ หรือผลพลอยได้ที่ดีในสถานการณ์นี้ ในรายงานอธิบายความเชื่อมโยงที่น่าสนใจว่า การที่ยังมีฝนตกลงมาอยู่บ้าง ในประเทศไทยตอนบนในช่วงเปลี่ยนผ่านอากาศนี้ มันช่วยให้การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควัน อยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลาง
ๆ อ๋อ
พูดง่ายๆก็คือ ฝนที่ตกลงมาในช่วงที่อากาศกำลังสู้กัน มันทำหน้าที่เหมือนเครื่องฟอกอากาศธรรมชาติ ช่วยชะล้างฝุ่นในบรรยากาศไปได้พอสมควรเลยครับ
อย่างน้อยก็มีข่าวดีอยู่บ้างในสถานการณ์แบบนี้นะคะ
ครับ มันแสดงให้เห็นว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ มักจะมีหลายแง่มุมเสมอ มีทั้งผลกระทบที่น่ากังวล และผลพลอยได้เล็กๆ น้อยๆปนกันไป
พอเรามาไล่เรียงดูข้อมูลทั้งหมดแบบนี้แล้ว มันชัดเจนเลยนะคะว่า พยากรณ์อากาศฉบับนี้ไม่ใช่แค่รายการข้อมูลที่แยกส่วนกัน แต่มันคือบทสรุปของเรื่องราวการเคลื่อนไหวที่เชื่อมโยงกันของระบบอากาศขนาดใหญ่สองระบบ ที่กำลังปะทะกันโดยมีประเทศไทยอยู่ตรงกลางพอดีเลย จากลมหนาวทางเหนือ สู่ฝนหนักทางใต้ ทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันหมดเลย
ประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจให้เราคิดต่อได้นะครับ
ค่ะ
ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ คือพยากรณ์สำหรับวันที่ สิบสี่ ธันวา แต่คำเตือนเรื่องเรือเล็กงดออกจากฝั่งนั้นครอบคลุมไปจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาเลยครับ
ใช่ค่ะ นั่นเป็นจุดที่น่าทึ่งมาก
สิ่งนี้มันกำลังบอกเราว่า การพยากรณ์อากาศมันเป็นมากกว่าการบอกตัวเลขสำหรับวันพรุ่งนี้ แต่มันคือการพยายามทำความเข้าใจโมเมนตัมหรือแรงเฉื่อยของพลังธรรมชาติขนาดมหึมาและนี้ คือระบบอากาศอย่างมรสุม มันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็สลายไปใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อือฮึ
มันมีพลัง มีการสะสมกำลัง และมีความต่อเนื่อง การที่นักพยากรณ์สามารถคาดการณ์ได้ว่าความรุนแรงนี้จะยังคงอยู่ไปอีก สาม วัน มันสะท้อนถึงความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ว่าพลังนี้มันไม่ได้แค่พัดผ่านไป แต่มันกำลังจะอยู่กับเราไปอีกพักใหญ่ ๆ มันทำให้เราต้องคิดเลยว่ามีรูปแบบอะไรอีกบ้างที่เราอาจจะมองข้ามไป ถ้าเราดูแค่อากาศของวันพรุ่งนี้วันเดียว
จริงด้วยค่ะ มันง่ายมากเลยที่เราจะแค่เปิดแอปพลิเคชันดูอุณหภูมิในเขตของตัวเอง แล้วก็ลืมไปว่าเราอาศัยอยู่บนเวทีการแสดงของลมฟ้าอากาศที่ใหญ่กว่านั้นมาก แต่พอได้มามองภาพรวมทั้งประเทศแบบนี้ มันทำให้เห็นพลวัตที่ยิ่งใหญ่และน่าทึ่งกว่านั้นเยอะเลย ลองจินตนาการดูสิคะว่า ถ้าเราเห็นแค่แผนที่อากาศจังหวัดของเรา เราจะพลาดเรื่องราวความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นทั่วประเทศไปมากแค่ไหน เราอาจจะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมวันนี้ลมถึงแรงขึ้น หรือทำไมพรุ่งนี้ฝนถึงตก แต่พอเราถอยออกมาเห็นภาพใหญ่ เราก็จะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้ทันที มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองท้องฟ้าไปเลยนะคะ